รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
มาแล้วครับผม สวัสดีครับ ต้อนรับนะครับทุกๆคนเข้าสู่รายการเดียวในประเทศไทยที่ยก Admission ทั้งระบบมาเสิร์ฟให้ครบทางทีวีกับ แอดมิชชั่น ออน แอร์ ครับ ตอนนี้เนี่ยต้องบอกว่าวันที่ ยี่สิบเก้า แล้ว สามสิบ และก็ สามสิบเอ็ด แล้วก็เข้าปีใหม่แล้วนะครับน้องๆ มีของขวัญปีใหม่กันแล้วหรือยัง ถ้ายังไม่มีเนี่ยวันนี้พี่ก้าวจะขอมอบให้กับน้องๆทุกคนนะครับหนึ่งชิ้นแล้วก็หนึ่งกล่องใหญ่เลย และก็คือกิจกรรมสรุปเข้ม สิบสาม นั่นเองครับ น้องๆคนไหนที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนรับของขวัญชิ้นนี้นะครับ สามารถไปลงทะเบียนได้ตามเว็บไซต์ที่ขึ้นอยู่ข้างล่างนี้เลยสำหรับวันนี้ครับพี่นัทจะมาสอนเราจัดระเบียบของสมองให้เป็นระเบียบที่ดีขึ้น แล้วก็จดจำสิ่งต่างๆได้อย่างง่ายดายนะครับน้องๆ แต่ก่อนที่จะไปจัดระเบียบสมองกัน เรามาจัดระเบียบความฝันกันก่อนดีกว่า ในช่วงข่าวการศึกษาดีๆแบบนี้ แอดขับขยับค่ะ คณะวิศวกรรมศาสตร์และเทคโนโลยีอุตสาหกรรม มหาวิทยาลัยศิลปากร เปิดรับตรงนะครับ โครงการเพิ่มพิเศษ สาขาวิชาธุรกิจวิศวกรรม อันนี้เป็นรอบที่สองนะครับน้องๆ จำนวน สามสิบห้า คนด้วยกันสำหรับคุณสมบัตินะครับ จะต้องเป็นน้องๆที่สำเร็จการศึกษาชั้นม หก แล้ว ที่มี จี แพค นะครับ ไม่ต่ำกว่า สามจุดศูนย์ศูนย์ ด้วยกันครับสำหรับเกณฑ์การคัดเลือกเขามีการสอบข้อเขียนวิชาความรู้พื้นฐานทางธุรกิจวิศวกรรมนะครับ แล้วก็มีการสอบสัมภาษณ์ทางวิชาการด้วย แต่ว่าอันนี้เนี่ยเขาจะไม่ตัดสิทธิ์ Admission นะครับ รับสมัครนะครับตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่ สิบหก มกราคมปีหน้านะครับน้องๆ ตรวจสอบรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท อี เอ็น จี ดอท เอส ยู ดอท เอ ซี ดอท ที เอช นะครับ ช่วงหน้าใครที่ยังสมองเอื่อยๆอยู่นะครับ อยากจะรู้วิธีการจัดการกับระบบของสมอง พบกับพี่นัทณัฐยาในช่วงนัดแนวแนะน้องครับ มาพบกับวิทยากรที่สุดชิคชิคกด้าว้าวว้าวของเราแล้ว พี่นัทณัฐยาเพชรวัฒนาครับผม
สวัสดีค่ะนันก้าแล้วก็สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทางบ้านค่ะ
สวัสดีครับ เมื่อวานนี้เราเตรียมพร้อมกันไปแล้วเรื่องของสมองแล้วก็จิตใจแต่วิธีการจัดระเบียบในวันนี้พี่นัทจะมาไขข้อข้องใจต่อใช่ไหมฮะ
ค่ะ อ่า ใช่ ถูกต้องค่ะวันนี้มีแนวในเรื่องการจัดระเบียบสมองมาฝากน้องๆนะคะมีทั้งหมดสี่ขั้นตอน
อืมครับ
ขั้นที่หนึ่งค่ะน้องๆจะต้องควบคุมการหลับและการตื่นให้เป็นเวลาฝึกบังคับเลยนะ
ครับ
เป็นเวลาอย่างน้อยหนึ่งเดือนแล้วเชื่อไหมคะหลังจากนั้นพอเกินหนึ่งเดือนคุณไม่ต้องฝึก
ไม่ต้องตั้งนาฬิกาปลุกด้วย
คุณจะไม่ตื่นอีกเลย
เป็นเจ้าหญิงนิทราไปแล้ว
ไม่ใช่ คุณจะตื่นเองได้
อ๋อโอเค
น้องๆค่ะเคยมีคนที่ฝึกเรื่องนี้จนเขาบอกพี่นัทว่าเขาไม่ต้องใช้นาฬิกาปลุก
เออ
เป็นเพื่อนสนิทพี่นัทเอง
เพราะเขาไม่เคยหลับอีกเลย
ไม่ใช่เขาเป็นโรคนอนไม่หลับ เขาควรไปหาหมอ
<laughs> ไม่ไม่ไม่
เขาไม่ควรมายุ่งกับเรา
เขาตื่นเองด้วยอัตโนมัติ
อ่ะ เขาอธิบายให้ฟังค่ะว่าอ่ะพรุ่งนี้พี่นัทจะตื่นกี่โมง ตีสี่เราจะไปต่างจังหวัดกัน
ครับ
ไม่ต้องตั้งนาฬิกาปลุกเลยแล้วตีสี่เขาตื่นได้จริงๆ
อ๋อแล้วแล้วปกติก่อนหน้านั้นคือเขาตื่นตีสี่อยู่แล้วป่ะครับ
ไม่เขาตื่นตีห้าหรือหกโมงแต่คนที่ฝึกจนสามารถสั่งจิตว่าจะตื่นกี่โมงได้แล้วเป็นเวลานานแล้วหลังจากนั้นเขาจะ
เฮ้ย
advance ขึ้นคือสามารถสั่งได้ว่าจะตื่นตีสี่แล้วพวกเราก็ลองกันเพราะว่ามันเป็นทริปไปเที่ยวที่ตื่น
โห ครับ
late หรือผิดเวลามันก็ไม่ได้ซีเรียสอะไร
อ่า
ตีสี่เขาปลุกทุกคนตีสี่จริงๆไม่มีเสียงนาฬิกาปลุกมารบกวนทุกคนหลับได้เต็มที่เลย
เหรอ โอ้โห
นี่คือสิ่งที่เราเห็นว่าเขาฝึกแบบจริงจังข้อที่สองค่ะให้ควบคุมการอ่านหนังสือให้ตรงกับเวลาเดิมเป๊ะสมมติอ่านตอนบ่ายก็ต้องบ่ายเดิมทุกวันนะอย่าเปลี่ยนอย่าตามอารมณ์เฮ้ยวันนี้เลิกเรียนอยากจะดูหนังก่อนอ่ะยังไม่อ่าน
อืม ครับ
เวลาเดิมไปค่ะการทำแบบนี้นะคะมันจะทำให้สมองเนี่ยถูกฝึกว่าเวลานี้ฉันจะต้องทำแบบนี้
อืม
พอถูกฝึกปุ๊บสมองมันจะเปิดทีนี้แหละพี่ก้าวจะใส่ความรู้ใส่ข้อมูลอะไรมันจะรับมันไม่ต้องมาสะกิดให้สลึมสลือนึกออกมาคือถ้าพี่ก้าวไม่ฝึกมาก่อนเนี่ยจะอ่านหนังสือแล้วนะเรายังไม่อยากอ่านอ่ะเรายังล้าอยู่เลยอ่ะนี่สมองตอบนะเฮ้ยสมองเราต้องอ่านต่อแล้วนะเออเรายังล้าเรายังไม่ไหวเลยมันก็จะให้สมองให้สมองกันอยู่อย่างเงี้ยเถียงกันเลยเวลาอ่านหนังสือละแต่ถ้าคุณฝึกแบบนี้คุณไม่ต้องให้สมองเลยสมองมันจะตื่นมาเองตามเวลาที่คุณกำหนดไว้ในการอ่านหนังสือเวลาเดิมนะคะขอย้ำว่าเวลาเดิมสามค่ะ
ครับ อ๋อ อ๋ออ๋อ ครับ เออ ครับ อืม อ๋อ ครับ
เขียนสรุปทุกวัน ทุกวัน
สรุปจากสิ่งที่อ่านเหรอครับ
ใช่เขียนทุกวันเลยนะอย่าแบบเอ้ยเดี๋ยวหนึ่งสัปดาห์ค่อยมาสรุปฝึกเขียนสรุปทุกวันแล้วก็คิดย้อนสอนขึ้นไปคือย้อนกลับสมมติเราคิดโจทย์ได้คำตอบมาแล้วจากคำตอบนี้ย้อนกลับไปเป็นยังไงคือลองเขียนลองฝึกคิดย้อนไปคิดย้อนมาว่าคุณทำข้อมูลตรงไหนตกหล่นหรือเปล่าเขียนทุกวันและขั้นที่สี่ค่ะก่อนนอนให้คุณนั่งสมาธิอย่างน้อยประมาณห้านาทีนั่งแบบคนเข้าใจว่าการทำสมาธิต้องนิ่งสงบและไม่คิดอะไรเลย
เออ อืม อ๋อ ครับ ครับ
คือต้องเป็นจิตที่ว่างเปล่า
เออ
แล้วพอเราทำสมาธิปุ๊บเราไม่ถึงจุดนั้นเราก็จะบอกว่าอุ๊ยวันนี้เราคงไม่ได้ทำสมาธิแล้ว
เออ
จริงๆแล้วสมาธิคือจิตใจที่แน่วแน่กับอะไรก็ได้
ครับ
ไม่ใช่ต้องว่างเปล่านะคะ
อ๋อแต่หมายถึงว่าเราอาจจะโฟกัสในเรื่องใดเรื่องหนึ่ง
something something อะไรก็ได้สิ่งนั้นคือสมาธิค่ะเช่นคุณมองเทียนนะคะเทียนหนึ่งดวงคุณมองเข้าไปคุณภาพหลับแล้วคุณเห็นแสงไฟอยู่จิตคุณยังอยู่กับแสงไฟอันนั้นมันเป็นการดิ่งเชิงสงบมันก็จะเป็นศาสตร์แห่งธรรมะ
ครับ อืม แล้วเราก็เอาเทียนมาลนคาง
แล้วเราก็จะได้น้ำมันออกมาจากนั้นเราก็ใส่ขวดขาย
<laughs>
ไม่ใช่พี่ก้าวอย่าชวนนอกเรื่องสิเวลาเรายิ่งจำกัดอยู่
อ่าอ่า ครับผม
เออแล้วเสร็จแล้วน้องๆเนี่ยนะคะก็ลองลองลองทำลองฝึกนั่งสมาธิดูทีนี้พอการนั่งสมาธิในระดับเด็กที่เพิ่งฝึกเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่จิตที่แบบว่างเปล่าแบบนั้นเราก็ใช้การฝึกสมาธิคือนิ่งแป๊บหนึ่งแล้วก็นึกถึงบทเรียนที่คุณได้
อืม อ๋อเป็นเป็นการทวนซ้ำไปอีกรอบนึง
จดไว้อะ ถูกต้องไม่ต้องไปทำให้มันว่างเปล่าเพราะว่าชีวิตจะใกล้สอบเนี่ยถ้าว่างเปล่ามันอันตราย
เออ มาก
ก็คิดไปฉันจดอะไรไปฉันท่องถึงจุดไหนมันจะเริ่มตันพี่ก้าวมันจะจำไม่ได้
ครับ เออ
เหมือนกับเรากำลังแบบหลับตาแล้วก็เดินสมาธิไปเดินละเดินละเจอกฎข้อนี้ละเฮ้ยไปต่อไม่ได้ตัน
อืม งงเลย
จำมันมันมันความจำมันถูกทำลายไปช่วงเวลาหนึ่ง
ครับ
ไม่เป็นไรค่ะ เก็บเอาไว้หรือถ้ามันไม่ได้จริงลุกไปเลยถ้าคุณนอนตอนนั้นเนี่ยนะคะพอตื่นเช้ามา มันไม่ได้แปลว่าคุณจะเก็ตขึ้นมาเองจากการนอน
อืมเพราะคุณก็จะตอบคำถามตรงนั้นไม่ได้อยู่ดี
ถูกต้องและที่ร้ายแรงกว่านั้นเลยนะคุณจะลืมด้วยซ้ำว่าคุณเคยไม่รู้อะไร
เออใช่น่ากลัวมาก
เพราะว่าตอนทำสมาธิอ่ะคุณเช็คเจอแล้วว่าคุณไม่รู้อะไรถูกป่ะเออแต่พอตื่นมาแล้วที่มันน่ากลัวคือไม่ใช่ไม่รู้สิ่งที่ตัวเองไม่รู้ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าตัวเองไม่รู้อะไร
ครับ เออลืมไปแล้วไง
แล้วเนี่ยแหละพอถึงวันสอบมันจะไปรู้วันนั้นอะ
อืมที่เขาถามจากข้อสอบนี่แหละ
รู้ตัวว่าฉันไม่ เออ ฉันไม่รู้อะไรเลยนี่หว่าอันนี้ระวังนะคะลองไปฝึกกันดูสี่ขั้นนะคะกับแนวของนัทในการ
แน่นอน
ส่งต่อให้เลย
<laughs> โอเคขอบคุณพี่นัทมากนะครับ
ยินดีค่ะ
น้องๆครับหมดเวลาแล้วครับต้องรีบไปแล้วส่งน้องๆแค่นี้นะครับพบกันได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ